ข้าเจ้าก็ ตั้งใจ ตอนที่เรียนพยาบาลนะคะว่า เป็น volunteer nurse เนื่องจากอาชีพพยาบาลไม่สามารถเรียนรู้นอกมหาวิทยาลัยได้นะคะ แต่พวกเกี่ยวกับธุรกิจภาษาข้าเจ้าเรียนรู้นอกมหาลัยได้ก็เลยเลือกที่จะสอบเข้าเรียน วิชาพยาบาลที่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ แต่ตัวจริงอะส่วนตัวชอบธุรกิจแล้วก็ชอบภาษา เป็นคนที่ทักษะการเรียนรู้เรื่องภาษาจะไวมาก แต่ข้าเจ้าคิดว่าข้าเจ้ามาเรียนรู้ภายหลังได้นะคะ ข้าเจ้าก็มีโอกาส ไปอยู่ยุโรปบ้าง ไป เรียนที่จีนบ้าง ก็ได้ภาษาได้อะไรมาพอใช้นะคะ แล้วก็ เรื่องของชีวิตคู่เนาะ ถ้า ในช่วงที่เราอะค่ะมีความขัดแย้งกัน จะหย่ากัน จะเลิกกัน ทะเลาะกัน ข้าเจ้าว่าอาจจะลองถอยออกมา สักพักหนึ่งได้ไหมคะ ถ้ามีที่อยู่มีอะไรแต่อาจจะไม่ได้เลิกกันนะคะ เพียงแต่ว่าการที่ มันเป็นช่วงวิกฤตของชีวิตอะที่เจอหน้ากันก็จะฟาดฟันกันเหมือนจะฆ่าจะแกล้งกัน แล้วก็ต้องร้องไห้ตัดพ้อว่าเอาณวันนั้นคุณมาขอฉัน คุณทำทุกอย่างเพื่อให้ได้ฉันเป็นสามีหรือเป็นภรรยา แต่พอวันนี้เมื่อเธอได้ฉันแล้วทำไมเธอทำกับฉันอย่างนี้ แล้วฉันก็แก่แล้วฉันก็หาใหม่ไม่ได้ ไม่เป็นไรค่ะ ไม่ว่าอะไรจะเกิดผ่านมาแล้ว นั่นคือการตัดสินใจที่ดีที่สุดของเราณวัยนั้น เพราะมนุษย์เกิดมาเพื่อเรียนรู้ค่ะ เราเรียนรู้เพื่อทำข้อสอบชีวิต อ้าว เรามีทำผิดทำถูกใช่ไหมคะ ไม่มีใครถูก 100% ค่ะ เอาเราผิดเราก็ทำใหม่ ทำใหม่ แล้วก็แก้ไข แก้ไข แล้วก็ go on ชีวิตต่อไป มันก็มีความสุขนะคะ ข้าเจ้าเนี่ยก็จะ ไปข้างหน้าต่อไปเรื่อยๆ อดีตก็คืออดีต และข้าเจ้าเป็นคนที่ยอมรับการตัดสินใจในทุกๆเรื่อง ไม่ว่าข้าเจ้าจะทำผิดพลาดอะไรมามากมายก็ตาม ข้าเจ้าให้อภัยตัวเอง แล้วก็ให้อภัยคนรอบข้าง แล้วก็ดูแล้วว่าไปต่อไม่ได้ ดูแล้วว่ามันทุกข์ทรมาน ก็เป็นเพื่อนที่ดีต่อกันค่ะ ไม่เป็นศัตรูกัน เพราะว่า ถ้าเรารู้ว่าเราจะต้องตายแน่นอนนะคะ เราจะไม่เสียเวลาไปโกรธไปเกลียดไปทะเลาะกับใครนะคะ แล้วเราคิดว่าเอ๊ะคนเนี้ยเขาไม่ไหว เราก็แค่ ไม่สนิทกับเขา แต่ไม่ได้ไปทุกข์ไปทะเลาะไป ต่อว่าต่อขานอะไรกับเขา เพราะว่า เราเป็นคนเลือกอะค่ะ ทุกเรื่องเข้ามาในชีวิต เป็นเรื่องธรรมดาของสิ่งมีชีวิตไม่ว่า สัตว์เดรัจฉานหรือมนุษย์นะคะเขาจะชอบอะไรที่ชาวบ้านเขาแย่งกัน เหมือนเห็นไหมไทยมุง หรือเวลาเขาช้อปปิ้งอะไรก็ตามอะค่ะ ถ้ามีคนมุงเยอะๆ เราก็อยากจะซื้อตามเขาอะค่ะ ประมาณนั้น การที่มีความรักอะค่ะ ก็ประมาณนั้นเหมือนกัน ผู้หญิงหรือผู้ชายคนไหนที่มีคนแย่งอยากจะได้กันเยอะๆอะค่ะ เกิดการแข่งขันไง อันนี้มันเป็น ธรรมชาติสัญชาตญาณดิบของสิ่งมีชีวิตบนโลกใบนี้ แม้แต่ต้นไม้เขาก็จะแข่งขันกันใช่ไหมคะ อ้าวพอเขาได้เสร็จ อุ้ยเขารู้สึก successful เขารู้สึก โอ้ยดีฉันได้ผู้หญิงผู้ชายคนนี้มาเป็นคู่ชีวิต ฉัน ประสบความสำเร็จแล้ว แต่ว่า หลังจากนั้นนะคะ หลังจากที่คุณมาใช้ชีวิตคู่ด้วยกันนะคะ มันมีตัวตนของแต่ละคน แล้วก็ระหว่างทางอะค่ะ มันก็อาจจะมีเรื่องสังขารที่มันไม่เที่ยง เรื่องเศรษฐกิจที่มันไม่เที่ยง มันไม่ได้สวยหรู เลิศเลอ 100% เหมือนภาพที่เราเห็น เหมือนที่เราดูในละครนะคะ เราต้องอยู่กับความจริงนะคะ ข้าเจ้าก็ให้กำลังใจกับ ผู้ที่มีความทุกข์ เรื่อง ความรัก เรื่องชีวิตนะคะ ก็ขอให้ go on ต่อไป เขาก็ขอให้ข้าเจ้าแบบว่าช่วยทำคลิป เขาจะได้ฟังซ้ำๆ ข้าเจ้าก็จะทยอยทำสามารถที่จะสร้างประโยชน์ให้กับโลกใบนี้ในก่อนที่ข้าเจ้าจะหมดลมหายใจ ข้าเจ้าก็ยินดีนะคะ